ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่หนึ่ง จ่าสิบเอก Patipan Ariya โรงเรียนบ้านอรุโณทัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา เชียงใหม่ เขตสาม ประวัติส่วนตัว จ่าสิบเอก Patipan Ariya เกิดเมื่อวันที่ เก้า เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ภูมิลำเนา บ้านสันเวียงใหม่ ตำบลบ้านสาง อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา ประวัติการศึกษา ศึกษาในระดับประถมศึกษา จากโรงเรียนบ้านสันเวียงใหม่จังหวัดพะเยา ศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนฟากวานวิทยาคมจังหวัดพะเยา ศึกษาในระดับปริญญาตรี คณะวิทยาศาสตร์ วิชาเอกคณิตศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยพะเยา และคณะวิทยาลัยการศึกษา วิชาเอกคณิตศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยพะเยา ประวัติการเข้ารับราชการ เริ่มรับราชการ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านอรุโณทัย ตำบลเมืองนะ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ สาม เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขที่ตำแหน่ง หนึ่งสองสี่หนึ่ง งานบ้านการปฏิบัติการสอน หนึ่ง ปฏิบัติการสอนในชั้น ประถมศึกษาปีที่สองห้องสาม สอง ปฏิบัติการสอนกิจกรรมลูกเสือ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สาม ปฏิบัติการสอนกิจกรรม เมเกอร์สเปซ หลักสูตรท้องถิ่น จิตอาสา พี บี แอล และวิจัยในชั้นเรียน งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สองห้องสาม สอง กลุ่มงานบริหารงานทั่วไป สาม กิจการนักเรียน สี่ ครูเวรประจำวันพฤหัสบดี และ ห้า ปฏิบัติงานอื่นๆตามคำสั่งของโรงเรียน การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มครูผู้ช่วย หมวดที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน ด้านวินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้ามีวินัยในตนเอง ปฏิบัติตนถูกต้องตามกฎระเบียบข้อบังคับของทางราชการและคำสั่งของผู้บังคับบัญชา เพื่อให้งานบรรลุตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการมาปฏิบัติหน้าที่ตามวันเวลาที่กำหนดตรงต่อเวลา ดูแลเอาใจใส่นักเรียน และรักษาผลประโยชน์ของทางราชการ แต่งกายถูกต้องเหมาะสมต่อองค์กร ปฏิบัติภาระงานที่ได้รับมอบหมายด้วยความรับผิดชอบ ด้านคุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม เพื่อความเป็นครูที่ประกอบด้วยคุณงามและความดี ซึ่งกระทำด้วยความสำนึกในจิตใจ เช่น ยึดตามหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาในการดำเนินชีวิต และปฏิบัติตามขนบธรรมเนียม ประเพณี เข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุน และเคารพกิจกรรมที่แสดงถึงจารีต ประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่น ด้านจรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครู ตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู และมีการพัฒนาตนจนเป็นที่ยอมรับในสถานศึกษาว่าเป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ มีความมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพ สร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในทุกสถานการณ์ มีวินัยในตนเอง พัฒนาตนเองด้านวิชาชีพ บุคลิกภาพ และวิสัยทัศน์อยู่เสมอ บ้านการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เจ้ามีการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้ชีวิตแบบพอเพียงให้แก่ผู้เรียน และฝึกอบรมให้ผู้เรียนเกิดการตระหนักถึงความสำคัญของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการกับการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้านจิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้ายึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ในการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ ทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้สามารถพัฒนาผู้เรียนได้อย่างเต็มความสามารถ อบรมสั่งสอนให้เด็กได้มีความรู้ คู่คุณ ด้านจิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจ ซึ่งทำให้เกิดความรัก ศรัทธาและยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่น ทุ่มเทในการทำงาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี การประเมินการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้มครูผู้ช่วย หมวดที่สองการประเมินผลการปฏิบัติงาน บ้านการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ และอาศัยกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย กระบวนการเรียนรู้ที่จำเป็นสำหรับผู้เรียน เช่นกระบวนการเรียนรู้แบบบูรณาการ การเรียนรู้จากประสบการณ์จริง กระบวนการปฏิบัติลงมือทำจริง ข้าพเจ้าได้ใช้สื่อการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับเนื้อหาโดยเฉพาะสื่อเทคโนโลยี บ้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศในชั้นเรียนที่ส่งเสริมต่อการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิต พัฒนาผู้เรียน โดยมีการตกแต่งห้องเรียนให้สวยงาม สะอาด น่าเรียน จัดมุมนิเทศและจัดมุมต่างๆเพื่อการตกแต่งและเสริมความรู้ต่างๆและเป็นการกระตุ้นให้นักเรียนเกิดความสนใจ และตั้งใจทำงานมากยิ่งขึ้น บ้านการพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาหาความรู้อยู่เสมอ เข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ร่วมประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคณะครูเสมอ และยังให้ความร่วมมือกับกิจกรรมของชุมชนอย่าง บ้านการทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าร่วมมือร่วมใจในการทำงานร่วมกับผู้อื่น พร้อมที่จะปรับตัวให้เข้ากับผู้อื่น เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายในการทำงานร่วมกันปรับตัวเข้ากับบุคคลอื่นหรือแสดงบทบาทผู้นำและผู้ตามได้อย่างเหมาะสม ในการทำงานร่วมกับผู้อื่นในหน่วยงานของตนและต่างหน่วยงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในทุกสถานการณ์ ด้านงานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความตั้งใจมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษาในด้านต่างๆอย่างเต็มความสามารถ และข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบการส่งเสริมงานกิจการนักเรียน ด้านการใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยีและนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น สื่อมัลติมีเดีย สื่อการสอน คอมพิวเตอร์จึงช่วยในการเรียนการสอน ช่วยให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจและเห็นภาพได้ชัดเจนและสามารถศึกษาได้อย่างรวดเร็ว ขอขอบคุณครับ